ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วงแลงๆเนาะพี่น้อง เฮากะมาตามต่อพี่น้อง โอ้ยเหลี่ยมตาบ่น้อนี่เป็นเหลี่ยมๆโอ้ขอโทษหลายๆพี่น้องหลุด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 สุอย่างสุแนว คาดหวังไว้ก็บ่เป็นไปตามหวังเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษหลายๆยามเข้าก็เข้ายามหลุดก็หลุดเนาะพี่น้อง หวยสัญจรเอาบ่อยู่งวดนี้ซุเทื่อนี่ก็เอาอยู่อยู่ก็ถือว่าบ่มีดวงเนาะพี่น้อง เออเจ็บคือกันเซียนก็เจ็บหนักคือกัน ก็ขอโทษหลายๆมาตามต่อตามต่อเลขมัน มันไอ้คล้ายๆว่า เลขมันออกออกตามก้น เลขออกตามก้นบัดนี้ก็หลงทิศหลงทางไปพี่น้อง บัดนี้อั่นสูตรตารางนี่ สูตรตารางบ่เข้า คันเราบ่ลงบัดเข้าพี่น้อง บัดสูตรสี่ทิศบัดเข้า โอ้ จักว่าแนวใดพี่น้องเอ้อ เราก็บ่รู้ว่าตัวใดมันสิเข้าบ่เข้าเนาะ เราก็จักสินำสูตรใดแหน่นะ มันก็บ่ได้ลงซะ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิลงเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปให้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิปๆไปเนาะพี่น้อง คันเราลงก็บ่เข้า มันก็ลอยมาเข้าถ้าเราเราบ่ลงพี่น้อง เข้ามันก็เข้าอยู่ที่ศูนย์หกพี่น้อง เข้าที่ศูนย์หก เดี๋ยวสิลงให้เป็นคลิปๆไปเนาะ ล่างก็หลุดพี่น้องเอ้ย ล่างก็หลุด เอ้ย งวดนี้สิแก้มือได้บ่ เบิ่งทิศทางมันแล้ว คิดว่าสิไปทางนั้นก็บ่แม่นพี่น้อง เอาทางนี้ มันบ่ไหลออกออกทางนี้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่าอั่นสี่ตัวมันเข้าจั่งใด มันสิมี ศูนย์หก ตรงๆเลย สัญจรนี่เล่นยากพี่น้อง ก็มาแก้มือกันใหม่ สิได้บ่ ก็ลองเบิ่งเนาะ เล่นก็เล่นยากพี่น้องเอ้ย ล่างหลุดแล้วมันสิเข้าอีกบ่ ถ้าเก่ามันหลุดแล้วมันสิเข้าอยู่เดะ สูตรล่างเนาะ แต่ว่าคันลงคลิปไปแล้วฟ้าวไปหยิบไปจับโลดพี่น้อง ย้านมันอั้นบ่แม่นหยังดอก ย้านมันมามาอั้นมันเป็นตาเลขมันงามอยู่งวดนี้งาม เลขงาม เลขเคยออกซ้ำ เลขออกดีซ้ำ ย้านมันอั้น ทั้งบนทั้งล่างล่ะ ไปจองไว้โลดพี่น้อง เดี๋ยวสิลงคลิปนี้แล้วก็สิลงคลิปล่างให้ เฮ็ดไว้เบิดแล้ว คลิปล่าง คลิปบน คลิปสี่ทิศก็เฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิปๆไปเนาะ เอาถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สู้ต่อสู้ต่อพี่น้อง พิจารณาเอา เฮ็ดสุดฝีมือแล้วพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ทรงสิคืออยู่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกัน เว้าจากันให้มันได้จักสิบนาทีก่อนเนาะ โอ้ย หลงทางหลงทางพี่น้อง คิดว่าศูนย์มันสิมีอยู่แล้ว ไปจับศูนย์ห้าศูนย์หกบ่จับ บัดไปซื้อ เวลาไปซื้อบัดไปจับไอ้อิหยังหกแปดอะนะแต่ว่าเอาศูนย์ใส่ ก็เลยไปซื้ออิหยังแปดหกศูนย์ แปดศูนย์หก เออ แปดศูนย์หก มันบ่ได้ตัด ก็คิดว่าหกมันสิบ่มา ก็เลยบ่ได้ตัดไปเอาแต่ห้าศูนย์พี่น้อง แต่ว่าคิดว่าศูนย์สิมาอยู่แล้วบางอย่างนี่ จั่งใดก็มา ก็เอาไปไว้เป็นหลักร้อยพี่น้อง โอ้ย ออกมาเนี่ย ถ้ามันเป็น ถ้าเป็นหกอีกตัวหนึ่งอะเป็นแปดน่ะก็สิได้โต๊ดอยู่ เพราะว่าเลขมันออก หกศูนย์หกเนาะพี่น้อง ถ้าหกตัวนั้นเป็นแปดน่ะ แปดศูนย์หกจั่งซี้ ก็สิได้โต๊ดอยู่ บ่ได้ตัดซะเล่นหวยประมาทพี่น้อง เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบสิได้สามตัวแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ระวังสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้สิจับสิบอกว่าให้ระวังจั่งใดจั่งใดเนาะ เอาได้เวลาสมควรก็ไปเบิ่งหวยครับ อ้าว หวยงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ในตาราง ศูนย์ เจ็ด แปด เด้อพี่น้อง ข้างล่างก็สาม สี่ เก้า เลขวิ่งไปที่สามกับศูนย์เด้อพี่น้อง เน้นที่สาม ทั้งสามทั้งศูนย์ล่ะระวัง หามันกอดข้อกันมา จับคู่หลักสาม สามเก้า สามแปด สามสี่ หลักศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามตัวสองหาง เจ็ด ศูนย์สี่ เจ็ด ศูนย์สาม อันนี้คือระวังเลขวิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง ก็เลยว่าเจ็ดนี่น่าจะเป็นหลักร้อย เป็นหลักร้อยก็เฮาก็พยายามระวังตัวนี้ ตัวนี้เด้อ คันสี่กับเจ็ดนี่ก็เป็นไปได้ อ่า สี่กับเจ็ดก็เป็นไปได้ เฮาก็จับเจ็ดสี่ก็ได้ ศูนย์เจ็ดสี่ก็ได้พี่น้อง อ่า ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ก็ได้ โอ้ย เสียงรถกระดัง อืม เอาแคปเอาพี่น้อง แคปเอา แคปเอา มืดปะ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมีโชคมีหมานร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ